สวัสดีครับเปเป้ละลายพันธุ์นะครับ วันนี้ผมก็มารับคำ challenge จากคุณต้อมช่องร้านรีวิว กับ challenge วันนี้นะครับ สามคำ สาม นาทีกับน้ำหอมทั้งหมด สามสิบ ตัว ปกติแล้วเปเป้นะครับก็มานั่งรีวิวน้ำหอมตัวหนึ่งก็ล่อไปประมาณ สิบ กว่านาทีแล้วนะครับ แต่ก็เอาละครับ วันนี้จะลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แบบเร็วๆ แต่ก็สไตล์เปเป้นะ Acqua di Gio Profondo หลำสดชื่นเหมาะสำหรับหนุ่มๆสายสดชื่นเอาหลำไปแช่ทะเล Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum หลำล่าหลุมสำหรับหนุ่มๆที่ชอบเก็บแต้มครับ Givenchy Gentleman Only Absolute หลำชวนซุกเหมาะสำหรับหนุ่มๆที่แบบว่ามีความเย้ายวนมีเสน่ห์และก็สุขุม Zadig and Voltaire This is Him หลำชวนฝันเหมาะสำหรับหนุ่มอารมณ์ศิลปินเบสหนักๆ Narciso Rodriguez Bonheur for Him หลำลึกลับหอมแบบเป็นหนุ่มแบบว่าลึกลับชวนไปเดินในป่า Dolce Gabbana The One Eau de Parfum หล่อสะเดาสายหล่อที่แบบว่าแค่แคะขี้มูกก็ยังหล่อเกาไข่ก็ยังหล่อ Les Nuits de l'Homme จาก Yves Saint Laurent หล่อพาดบ่าหนุ่มคนนี้นี่เห็นสาวๆไม่ได้นะครับต้องจับยกขาอย่างเดียวเลย Narciso Pure Musk for Her ชีกีหอมสาวคนนี้นี่คือกีจะหอมบริสุทธิ์มากๆเลยมันสีสันของขวด Hugo Boss Bottle Night ก้มเก็บบูหอมแบบกลิ่นสบู่จะต้องหาคนมาก้มเก็บสบู่นั่นแหละ Prada L'Homme หอมหลำหรูสำหรับหนุ่มออฟฟิศที่แบบว่าหอมหรูๆนะครับ Diesel Bad Bad หล่อแรดสำหรับหนุ่มแบบว่าชอบไปล่าเหยื่อในผับครับ Dolce Gabbana K หอมเคด้วยสำหรับหนุ่มที่แบบว่ามีกลิ่นกายที่หอมสะอาด สยามหนึ่งเก้าสองแปดอวยพรเทวดากลิ่นนี้สำหรับหนุ่มหล่อแบบทวยเทพเลยครับ Allure Homme Sport Eau Extreme จาก Chanel หลำชวนหลงเหมาะสำหรับหนุ่มๆที่ต้องการแบบว่าเป็นจุดศูนย์กลางของสาวๆครับ Versace Eros หลำแชร์บ๊วยเหมาะสำหรับหนุ่มๆที่ชอบกลิ่นหอมๆวานิลาแบบแมนๆต้องตัวนี้ครับ Dior Sauvage หลำดิบเถื่อนสำหรับหนุ่มๆแบบว่ากลิ่นแบบ manly ต้องตัวนี้เลยครับ Dior Homme Sport แมนแตะบอลสำหรับหนุ่มๆที่ชอบแอปว่าเล่นกีฬาเก่งแต่จริงๆแล้วลงไปแบบหล่อๆเฉยๆ Aqua Pour L'Homme จาก bvlgari หลำกีหลงเป็นกลิ่นที่หอมแบบคาวๆมหาเสน่ห์กีต้องหลงแน่นอนครับ Proad To Die For กีพลีชีพเป็นกลิ่นที่แบบใครได้กลิ่นแล้วต้องพลีชีพเลยครับ Azzaro Wanted หลำยิงหลีถือว่าเป็นลูกกระสุนที่แบบแผ่ซ่านความหวานกระจายฟุ้งไปเลยครับ ysl Y O Fresh ละมุนดุลเป็นกลิ่นที่หอมสดชื่นแล้วก็มีความหวานละมุนชวนเอาลิ้นมาดุนๆมากๆเลยครับ Clinique Happy สบายหลำเป็นกลิ่นที่หอมง่ายๆสดชื่นหลำสะอาด Paco Rabanne Invictus หลำล้ำเลิศเป็นกลิ่นที่หอมล้ำมีความหวานชวนฝันอีกตัวนึงเลยครับ Gucci by Gucci Pour Homme หลำสูบกีเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นแล้วก็มีกลิ่นของยาสูบชวนให้สาวหลงไหลครับ Miss Dior Eau de Parfum กีบานฉ่ำเป็นกลิ่น floral fruity ที่หอมฟุ้งบานฉ่ำจริงๆครับ Narciso Powdery แป้งหลำหลงเป็นกลิ่นแป้งหวานๆออก floral ที่หอมฟุ้งกระจาย proad Gold Flower อีหลบธงเป็นกลิ่นที่หอมบานสะพรั่งของกลิ่นของสาวๆที่หอมแบบกระจายมากๆ L'Eau d'Issey Pure Nectar Issey Miyake หอม โอ อา เป็นกลิ่นที่หอมแบบแนว floral แนวแบบกุหลาบกุหลาบมีเสน่ห์มากๆมีเอกลักษณ์ด้วยครับ Chanel Chance Eau Fraîche กี So Fresh เป็นกลิ่นหอมของผู้หญิงที่หอมสะอาดสะอาดสดชื่นผู้ชายก็ใช้ได้ครับ Bvlgari Blue Pour Homme หล่ออาหรับเป็นกลิ่นที่ผมนึกถึงผู้ชายแบบว่าแขกขาวหล่อสะอาด โอเคแล้วครับและนี่ก็คือ สามสิบ น้ำหอมของเปเป้นะครับกับคำจำกัดความ สาม คำ สาม นาที และจากนี้นะครับผมจะขอส่งต่อนะครับให้กับอีก สาม ท่านแล้วกันสำหรับท่านแรกนี่คือถือว่าต้องขอกระทบไหล่ดาราสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเธอเป็นตัวแม่วงการบันเทิงเลยนั่นก็คือ คุณแม่สายป่านนั่นเองครับ คนนี้นี่คือน้ำหอมมีเยอะมากๆน่าสนใจครับต้องไปรอดูเลย สำหรับท่านที่สองนะครับก็ขอเลือกเป็นน้องป๊อปแล้วกันนะครับกับช่อง Pop เอฟ เอ็น Fragrance Review และสำหรับท่านสุดท้ายนะครับหนุ่มหล่อคนนี้นี่คือไม่โยนไปให้ไม่ได้เลยครับเปเป้นะครับคือหลงกับความหล่อของเขาสุดๆเลยครับนั่นก็คือน้องมอสกับช่อง มอสเมโล โอเคครับยังไงก็ตามเข้าไปดูกันผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านจะรับคำ challenge นี้ไหมนะครับเอาเป็นว่าใครมีเวลาก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. And, and, and flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.